อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
ยาก อู้ ท่านผู้ชม นี่ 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 เห็ดออก เห็ดออก นี่มีตัวมากินครับ กิ้งกือ สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ตอนนี้พ่อพงษ์ก็อยู่หน้าบ้านนะครับ กำลังเตรียมตัวจะเข้าหลังบ้านเพื่อไปเก็บหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้นะครับ มาต้มไว้กินเย็นนี้นะครับ หน่อไม้ออกเยอะมากนะครับ ช่วงนี้ นี่ครับ ไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม ลงข้างบ้านไปนี่ครับ นี่ เลาะริมรั้วข้างบ้านเราไปนะครับ นี่ บริเวณบ้านของลุงพงษ์พ่อพงษ์ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็จะรกๆ ไปด้วยของกิน ลอดซุ้มมัลเบอรี่นะครับ สองข้างทางก็เต็มไปด้วยต้นผักหวานป่านะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นป่าผักหวานนะครับ มีอีลอก มีดอกกระเจียว เหมือนเข้าป่าจริงๆ เลย นี่ลมนะครับ เมื่อคืนนี้ลมมานะครับ ใบไม้ร่วงเต็มเลยครับ นี่ถึงป่าหน่อไม้หลังบ้านแล้วนะครับ มาดูกอแรกเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชม หน่อไม้รวกหวานภูกระดึงนะครับ นี่หน่อเต็มเลยนะครับ กินไม่ทันมันก็เลยยาวท่านผู้ชม ยาวเป็นลำแล้วนะครับ นี่หน่อเยอะมากนะครับ เป็นหน่อไม้รวกหวานที่มีชื่อเสียงที่จังหวัดเลยที่ภูกระดึงนะครับ ที่พ่อพงษ์ได้ซื้อมาปลูกที่บ้านที่กาฬสินธุ์นะครับ หน่อเยอะมากนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้กินไม่ทันนะครับ เพราะว่าหน่อไม้ที่บ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้าน เดี๋ยวจะเอาหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ ไปต้มไว้กินกับน้ำพริกเย็นนี้ ก็ตั้งแต่กินหมกหน่อไม้มาก็ยังไม่ได้กินหน่อไม้อีกครับ วันนี้ก็อยากต้มหน่อไม้นะครับ นี่ครับ นี่ป่าไผ่หลังบ้านนะครับ กำแพงบ้านพ่อพงษ์ก็อย่างนี้แหละ รกคลุมไปหมดแล้ว นี่ครับ สระหลังบ้านน้ำก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ป่าที่เห็นเป็นป่าบอนนะครับ บอนหวาน เห็นไหมครับ เป็นดงแล้วนะครับ บอนหวาน นางหวาน นี่มาดูหน่อไม้ นี่หน่อไม้นี้ก็ยาวนะครับ เยอะมากท่านผู้ชม หน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ไม่ได้แต่งกอนะครับ นี่ยาวเป็นลำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหักไปต้มนะครับ จะเอาลำที่แบบว่า นี่ครับ อันไหนที่มันยาวแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นลำไปนะครับ นี่ก็จะเอาประมาณนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ก็หักเอาเลย นี่ครับ เยอะครับ หน่อไม้ กินไม่หมดหรอกครับ ที่บ้านเราเนี่ยครับ เยอะมาก ถ้าใครอยากจะซื้อก็มาซื้อได้นะครับ ที่บ้านพ่อพงษ์นะครับ มาซื้อได้ นี่ครับ เอาหน่อประมาณนี้ครับ หน่อไหนยาวแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นลำไป นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ต้มสักสี่ห้าหน่อก็อิ่มแล้วครับ บ้านเรา เพราะเราอยู่กันสามคน นี่ครับ ดูเป็นลำยาวแล้ว นี่นะครับ เอาไปเผานะครับ นี่ นี่ครับ นี่ได้ห้าหน่อแล้วนะครับ เยอะมากนะครับท่านผู้ชมเนี่ย กำลังแทงหน่อออกมาอีกเยอะแยะ นี่หน่อนี้ก็มี นี่เห็นไหมครับ อันนี้ปล่อยให้เป็นลำดีกว่า เพราะว่ามันหน่อใหญ่ เอาไว้ให้มันเป็นลำปีหน้านะครับ เอาหน่อนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ดูเห็ดไปด้วยนะครับท่านผู้ชม สำรวจดูเห็ดไปด้วยว่ามีเห็ดเกิดไหมครับ เรามีป่าที่บ้านเรา เราก็ไปหากินไม่ไกลนะครับ หากินไม่ยาก อู้ ท่านผู้ชม นี่ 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 อุ้ย ดู นี่ เห็ดออก เห็ดออก นี่มีตัวมากินครับ กิ้งกือ นี่ดูทางนี้นะ เนี่ย เต็มเลย จุปุจิปิกำลังออกมาก็มี นี่ท่านผู้ชมเอ๋ย นี่ตัวนี้มันกินครับ นี่ กิ้งกือ โอ้ ตายแล้วเนี่ย แตกเขือพะยะอยู่เนี่ย มีแต่กิ้งกือเฝ้า โอ้ ตอนนั้นมันกิน ท่านผู้ชมจำได้ไหม ตอนนั้นมันกินฟักข้าว ตอนนี้มันมากินเห็ดปวกครับ นี่ โอ้ น่ะ ตัวไหนมีแต่กิ้งกือทั้งนั้นเลย นี่ครับ เห็ดปวกครับท่านผู้ชม นู่น มีกิ้งกือเฝ้าตลอดทุกกองเลยนะครับ นี่ ไม่ไหวไม่ไหว กิ้งกือนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยไม่ใช้สารเคมีท่านผู้ชมนะครับ กิ้งกือก็เลยเยอะครับ มันมาอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับ เห็ด นี่เรามาดูหน่อไม้ก่อน นี่ก็กอหน่อไม้นะครับ นี่กอนี้ไม่มีนะ บริเวณนี้ก็เห็ดออกนะครับท่านผู้ชม เคยออกเนี่ย ต้นมะขามเนี่ย นี่ เราก็เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ หน่อไม้เราก็ได้แล้ว พอต้มแล้วนะครับ ขนาดนี้พอแล้วครับ ต้มเยอะก็กินไม่หมดนะ นี่ครับ หาดูเห็ดต่อ ว่ามันจะมีเห็ดเกิดไหม ดูเห็ด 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 เนี่ย ตอนนั้นอ่ะ กิ้งกือมันมากินลูกฟักข้าวเนี่ย ท่านผู้ชม นี่ อยู่นี่ตัวหนึ่ง ที่กองเยอะๆตอนนั้นอ่ะ ตอนนี้มันไปกองอยู่กอเห็ดหมดแล้วครับ อันนี้หน่อไม้นะครับ นี่ลำยาวแล้วก็มีครับ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเดินไปข้างล่าง นี่หน่อไม้ไผ่เลี้ยงครับ มีเยอะนะครับท่านผู้ชม นี่อุดมสมบูรณ์ เราปลูกไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดกอ แปดกอนะครับ ที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าพ่อพงษ์ขยายเอาไปไว้ที่สวนใหญ่นะครับ ที่โน่นก็มีเยอะนะครับ เราได้ใช้ลำด้วย ได้มีหน่อไม้กินด้วย เห็นไหมครับ นี่หน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลย กำลังเผาเนี่ย หน่อขนาดเนี้ยครับ เอาไปเผาไว้ซุปนะครับ ย่านางก็มี เห็นไหมครับเนี่ย ย่านางก็เยอะนะครับ นี่เถาย่านางอยู่ทางโน้นก็มีนะครับ หากินง่ายนะครับ เดินเข้าหลังบ้านเรานี่มีกินทุกอย่างเลย นี่แหละ พ่อพงษ์พอเพียง นี่หน่อใหญ่ อันนี้ก็กำลังเผาเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดได้ก่อไฟนะครับ ก็จะหักไปเผานะครับ แต่วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ก่อไฟหรือเปล่านะครับ ถ้าก่อไฟเนี่ยก็จะหักไปเผานะครับ เนี่ยครับ หน่อกำลังเผาเลย มาดูทางนี้นี่ มีแต่หน่อใหญ่ๆท่านผู้ชม นี่ครับ เอาแค่นี้พอต้มพอนะครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจดูเห็ดก่อนดีกว่า เรามาดูเห็ดทางนี้ อยู่ในคอกกบเนี่ย มีไหม ทุกปีเนี่ย มันจะเกิดตรงคอกกบเนี่ย เนี่ยบริเวณเนี้ยครับ มันจะเกิดเยอะเลยแหละ แต่ว่ายังไม่เกิดนะครับ ปีนี้ เดี๋ยวเราไปดูที่ใหม่ใต้สวนยางนี้ นี่ครับ ต้นยางนานะครับ ซึ่งตรงนี้ออกไปแล้วนะครับ เมื่อช่วงวันที่ 12 นะครับ ออกไปแล้ว ได้เก็บไปแล้ว นี่ อันนี้ป่ายางนา มาดูว่ามันจะมีเห็ดเกิดไหมครับ มันออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ที่เก็บคราวที่แล้วอะครับ ที่ได้ไป นี่ คงไม่มีแล้วครับท่านผู้ชม นี่เราก็ได้หน่อไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปปอกหน่อไม้ต้มกัน แล้วค่อยมาเก็บเห็ดนะครับ เพราะเห็ดอ่ะมันกำลังออกมาก็มีนะครับ มันกำลังออกจากพื้นดินน่ะ มันกำลังโผล่นะครับ อีกหน่อยมันก็คงออกมาเยอะกว่านี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ หน่อไม้กับเห็ดปวก ดู นี่ครับ ดอกงามๆ นี่ครับ เนี่ยมันกำลังแทงขึ้นมา จุปุ๊อยู่นะ เห็นไหมครับ มันกำลังเกิดครับ ถ้าแดดออกมาหน่อยเนี่ยมันก็จะเกิด โอ้ ไม่ใช่ว่าผมวางทับไปแล้วเหรอเนี่ย นี่ครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ